สวัสดีครับ มีพี่น้องถามว่าสำหรับคุณแม่นะครับที่ แท้งลูกนะครับคือแท้งลูกนะครับแล้วก็หรือว่าลูกคลอดออกมาไม่นานเสียชีวิตเนี่ย ก็มีคำถามว่าอาจารย์เด็กเหล่านี้รอดหรือไม่รอด เด็กเหล่านี้รอดหรือไม่รอดนะครับ ก็ต้องบอกให้พี่น้องฟังนะครับว่าทำไม เราเด็กคนนี้รอดหรือไม่รอดเนี่ยเราไม่สามารถเราไม่สามารถที่จะ เราไม่สามารถที่จะ ฟันธงได้นะครับว่าเด็กคนนี้รอดหรือไม่รอดนะครับเพราะเราไม่ใช่พระเจ้าแต่จากหลักการของพระคัมภีร์ เรารู้ว่าเด็กคนนี้รอดแน่นอน นะเพราะมีมีหลักนะครับเนี่ยที่ตัดบทที่สองข้อหนึ่งอธิบายทุกอย่างต้องมีหลัก หลักการอย่างง่ายมากเลย นะง่ายมากพระเจ้ายุติธรรมไหม ยุติธรรม ยุติธรรม คนเป็นคนเริ่มเนี่ยเมื่อไหร่ก็คือสเปิร์มกับไข่ผสมกันก็กลายเป็นคนแล้ว และพระเจ้ายุติธรรม ยุติธรรมก็คืออะไร มนุษย์คนไหน ไม่ได้ใช้สถานการณ์เรื่องในการตัดสินใจที่จะทำบาป พระองค์เอาโทษเขาไม่ได้ เอาโทษเขาไม่ได้ นะนั้นเด็กทารกอ่ะเด็กทารกอ่ะหรือว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์แล้วแท้ง เขายังไม่ใช่สถานการณ์เรื่องของเขาในการที่จะตัดสินใจทำบาปเลย ดังนั้นทำไมครับ ฟันธง รอดหลักการพระคัมภีร์รอดเลย นะและซึ่งถ้าพระคัมภีร์ดูพระคัมภีร์ก็จะมีสองตอนชัดๆหนึ่งพงศษัตริย์บทที่สิบสองเอ้ยบทที่สิบสี่หนึ่งพงศษัตริย์บทที่สิบสี่ข้อสองสามสิบสองถึงสิบสามว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นขอเชิญเสด็จกลับไปยังพระตำหนักของพระนางเมื่อพระบาทของฝ่าพระบาทเมื่อพระบาทของฝ่าพระบาทเหยียบเมืองกุมารนั้นก็ถึงแก่มรณา และอิสราเอลปวงไว้ทุกข์ให้เธอและจะฝังศพเธอไว้เพราะเธอผู้เดียวเท่านั้นในวงเยโรบาม ที่จะไปถึงหลุมศพ เพราะในตัวเธอนั้นยังเห็นบางสิ่งที่พระทัยพระเยโฮวาห์พระเจ้าอิสราเอลในราชวงศ์ของเยโรบาม กษัตริย์เยโรบามเนี่ยกลับเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายแต่ลูกเขาเป็นเด็กทารก นะลูกเขาป่วยเป็นเด็กทารกป่วยเขาให้เมียปลอมตัวไปหาผู้รับใช้พระเจ้า ผู้รับใช้พระเจ้าทำไมครับรู้เลยว่านี่ปลอมตัวมาจึงบอกไงไม่ต้องถามหรอกเด็กทารกนี่เสียชีวิตแน่นอนแต่พี่น้องดูข้อสิบสามหนึ่งพงศษัตริย์สิบสี่ข้อสิบสาม เด็กทารกคนนี้เสียชีวิตเพราะว่าพระเจ้าเห็นบางอย่างดีในตัวเธอ พระองค์รู้ดีเด็กคนนี้ถ้าโตไปเนี่ยมาที่ติดเชื่อพ่อไม่เอาพระเจ้าก็ได้ แต่เอาไปตอนนี้ดีที่สุดนะครับแล้วดูที่ในปริญญาจารย์บทที่สี่ข้อที่สองข้อที่สามว่าไง เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าแสดงความยินดีว่าคนตายที่ตายไปแล้วคนตายที่ตายไปแล้วมีโชคเดียวคนที่ยังเป็นอยู่ เออคนที่ยังไม่เป็นมาที่ไม่เห็นการชั่วเพื่ออุบัติขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์ก็ยังก็ยิ่งดีกว่า คนทั้งสองจำพวกนั้นเห็นไหม นี่ถ้าผมเลือกได้นะผมเลือกตายในท้องแม่หรือเกิดทารกผมก็ตายแล้ว คือยังไม่ใช่สัตว์ก็แต่ใจทำบาป แล้วผมก็รับพระคุณพิเศษ นั้นหลักการพระเบียเด็กที่ทำไมก็ แท้งลูกถือตายตอนแท้งหรือว่าออกมาไม่นานแล้วเสียชีวิต แต่คนนี้พวกเรานี้รับคุณพิเศษ คุณดูเหมือนว่าเขาทำไมโชคร้ายเหลือเกินแต่จริงๆแล้วเขารับคุณพิเศษ ลืมตาโลกหรือมีชีวิตไปอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าเลยโอ้ถ้าเลือกได้ผมเอาอย่างนี้แต่พวกเราที่ว่าก็เลือกไม่ได้เราเกิดมาแล้วใช่ไหมดังนั้นขอให้เราใช้ร่างกายอย่างถูกต้องแล้วกันในการปฏิบัติพระเจ้านะครับ ที่ฮ่องกงมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ลูกคนที่สองของท่านนะครับ เกิดมาแล้วมีความผิดปกติทางสมอง แม่รักลูกมาก เขาพยายามที่จะช่วยลูกเขา นะให้คุณหมอช่วย สุดท้ายเดือนเสร็จ อยู่ได้เดือนกว่าเด็กทารกก็ เสียชีวิต อาจารย์ท่านเนี่ย ท่านก็แต่งเพลงหนึ่งให้กับลูกของท่านคนนี้แต่บอกลูกไปลอยที่สวรรค์แล้ว ท่านบอกว่าตอนที่ลูกท่านเสียใกล้เสียชีวิตเนี่ย ท่านไม่รู้ว่าลูกเจ็บปวดขนาดไหน แต่ ภรรยาของท่านคุณแม่อุ้มทารกไว้ในอ้อมกอด แล้วก็ร้องเพลงกล่อม แล้วเด็กทารกก็ สิ้นใจอยู่ในอ้อมอกของคุณแม่คุณแม่พูดแกบอกว่าขณะที่ภรรยาแก อุ้มลูก ภรรยาแกร้องไห้แล้วพูดกับลูกอย่างนี้ พูดว่าไงรู้ไหมครับ ลูกลูกเอ๋ย ถ้าลูกเจ็บปวดนะลูก ถ้าลูกทรมานนะลูก บินไปหาพระเยซูนะ บินไปหาพระเยซู อยู่ในอ้อมอกพระเยซูนะลูก เดี๋ยวแม่จะตามไป เดี๋ยวแม่จะตามลูกไป โอ้นี่ มันเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่จริงๆแต่นี่ถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์ด้วย นั้นหนุนใจพี่น้องนะครับที่ แท้งลูกหรือว่าเสียลูกตอนเป็นเด็กทารกนะครับ ให้เรารู้สึกว่าเราก็เสียใจแต่เราให้มีความหวังกับวันหนึ่งเราเจอลูกเราอยู่บนสวรรค์แน่นอน แล้วก็เราที่มีลูกที่เติบโตนะครับต้องเลี้ยงลูกดีๆเป็นแบบอย่างให้แก่ลูกนะครับ โอเค ไว้เจอกันหนึ่งทุ่มนะครับก่อนจะกินนะครับขอพระเจ้าอวยพรสำหรับพี่น้องทุกท่าน ก่อนจะกินครับ